วันนี้ผมได้ ดูการแถลงการ จากวัดนาป่าพงโดยท่านทนายนันทนะนะครับ ก็ รู้สึกกินใจกับคำพูดของท่านทนายหลายๆอย่างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็เป็นในส่วนของทนายหรือนักกฎหมายที่ดีเนี่ย ควรจะเป็นแบบไหนนะครับอย่างที่สอง สื่อสารมวลชนผู้ให้ข่าวหรือผู้ทำคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร อย่างที่สามเราเห็นตัวตนของสีกาเยอรมันเลยจากการ พูดคุยกันระหว่างพระอาจารย์กับสีกาว่าเป็นแบบไหน นะครับ มันทำให้เรารู้เลยว่า พระอาจารย์ท่านดีขนาดไหน ผมไม่ได้ติดใจเนื้อหาในส่วนที่ พระอาจารย์เป็นประเด็นอยู่ในสังคมที่ท่านต้องตอบ เพราะว่าผมมั่นใจว่าพระอาจารย์เนี่ย รอดทุกกรณีนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เอ่อเหมือนที่เขาชอบบอกกันว่าอะไรนะ พระ พระอาจารย์ยังเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะว่าศาลยังไม่มีคำสั่งว่าท่านผิดท่านก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ดังนั้นผมมั่นใจว่าท่านก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตลอดเพราะว่า บางทีคดีของพระอาจารย์ในแต่ละกรณีไม่มีโอกาสถึงศาลซะด้วยซ้ำเพราะว่า ข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยเวลาถึงเจ้าพนักงานสอบสวนไม่ว่าจะเป็นพี่ตำรวจปปชหรือปปงบางทีอาจจะไม่มีมูลเพียงพอที่จะสามารถส่งฟ้องได้ด้วยซ้ำ นะครับ อย่างที่เราเห็นกันที่ผ่านๆมาเนี่ย เวลามีข่าวว่าพระทำผิด เต็มที่อ่ะผมให้สุดๆไม่เกินอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยพี่ตำรวจก็ต้องไปจับตัวละ ไปจับสึกแล้วก็เอามาดำเนินคดีแต่พระอาจารย์ผ่านมาตั้งนานแล้ว มีอาจารย์บางคนบอกว่าพลเอกเนี่ย เตรียมพาพระอาจารย์หนีกี่โมง นะครับ เห็นก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมไม่ได้สงสัยเลยเรื่องของพระอาจารย์จะอยากได้เงินทองหรือว่า ไปมีความใคร่กับสีกาเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผมว่าผมมั่นใจโดยส่วนตัวว่าพระอาจารย์ท่านเนี่ยมารดาบิดาท่านน่ะเป็นคนมีฐานะอยู่แล้วน่าจะมีเงินทองอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านอยากจะได้ของสองสิ่งนี้ท่านไม่จำเป็นจะต้องลาออกจากราชการทหารเลย จบตั้งโรงเรียนนายร้อยจบล ถ้าท่านทำงานเนี่ย ผมมั่นใจต่ำๆต้องมีพลโท แล้วการหารายได้จากตำแหน่งการเป็นข้าราชการทหารระดับนั้นคุณคิดว่าหารายได้ไม่ได้เหรอ ง่ายกว่าการเป็นพระอีกไหนจะมีทั้งลูกน้องมีทั้งอำนาจ มีทั้งบารมี ถูกไหม แล้วหน้าตาพระอาจารย์ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ แล้วถ้าเป็นนายพลเนี่ยจะมีมีโนเมียน้องเมียน้อยเท่าไหร่ก็ ใครจะไปรู้ได้ถูกไหมดีกว่าต้องมาเป็นพระถ้าทำแบบนั้นต้องมาหลบหลบซ่อนๆเพราะเดี๋ยวถูกจับสึกอีกหลายเรื่อง คือถ้าพระอาจารย์เนี่ยอยากจะฟอกเงิน สมัยปีหกหนึ่งใช่ไหมหกศูนย์หกหนึ่ง ไปฟอกกับฮุนเซนไม่ดีกว่าเหรอนู่นส่งไป ส่งเงินไปให้ฮุนเซนสร้างบ่อนคาสิโนแล้วก็รอรับตังค์ กินนิ่มตลอดไม่ดีกว่าเหรอ เงินรายได้เข้าวัดนาป่าพงผมว่าไม่น่าต่ำกว่าร้อยสองร้อย ก็ใช้แค่สิบสองล้านเนี่ยนะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ คือมันกิ๊กก๊อกมากอะสำหรับผมถ้าจะฟอกเงินทั้งทีจะฟอกห้าบาทสิบบาทร้อยล้านสิบล้านความผิดก็เท่ากันจะฟอกทั้งทีฟอกแค่นี้โอ้โห อ่ะเข้าเนื้อหาก่อนนะครับยาวไปไกลเลยผม มาพูดถึงในส่วนของสื่อสารมวลชนก่อนนะฮะ เราจะเห็นได้เลยว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักทำคอนเทนต์นักข่าวหรือสื่อสารมวลชนไม่ว่าจะเป็น รายบุคคลหรือนิติบุคคลที่เป็นบริษัทห้างร้าน เราจะมีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อมูลปิดบังข้อมูลเพื่อสร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคม หรือเพื่อโจมตีอีกฝ่ายที่ตนไม่ชอบ ให้มันล้มระเนระนาดให้มันล้มหายตายจากไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามจะเป็นชื่อเสียงรายได้ลูกศิษย์ลูกหาหนีหาย หรือการนับถือการเสียงสรรเสริญมันหายไปกลายเป็นความกล่นด่าเพราะหลายๆคน เอาความชั่วมาทำมาหากินแล้ววันหนึ่งเมื่อความดีมันปรากฏและเขารู้ว่าความดีคืออะไร เขาก็เลยกล่นด่าคนชั่วว่าถูกหลอกมาตลอด หลายคนเนี่ยมีความรู้ทางธรรมแต่ขายคอร์สในราคาแพง แล้วก็สอนถูกบ้างผิดบ้างในสิ่งที่ตนคิดว่ามันถูก แต่เมื่อเขารู้ความจริงว่าเรา ไป หาเงินหาทองในสิ่งแบบนั้นและสิ่งที่เขารู้มันไม่ใช่สิ่งที่ประเสริฐที่สุด มันก็เลยมีอคติหลายคน มีอคติกับพระอาจารย์เพราะว่า เคยมีประเด็นปัญหาแต่ว่าเป็นประเด็นปัญหาในการหาผลประโยชน์ส่วนตัว ถูกไหมเข้าตัวเองแต่พระอาจารย์ท่านไม่ยอมเพราะท่านทำเพื่อศาสนา พอหารายได้เข้าตัวเองไม่ได้ก็ กลับมา เอาข้อมูลในวัดมาบิดเบือนแล้วก็โจมตีพระอาจารย์มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น มันก็เหมือนเมื่อก่อนน่ะลูกศิษย์ลูกหาคนเหล่านั้นเนี่ยหรือคนที่ไป ใช้จ่ายให้กับคนเหล่านั้นเนี่ยเขาก็เหมือนคนตาบอดที่ถูกคนเอาผ้ามาหลอกว่าเนี่ยคือผ้าเนื้อดีแต่จริงๆมันคือผ้าเปื้อนฝุ่น แต่วันหนึ่งเมื่อพระอาจารย์นำพระธรรมของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องมาเปิดเผย มันทำให้เขาเหมือนตาสว่างขึ้นมาจากคนตาบอดกลายเป็นคนตาดีแล้วมองเห็นว่าผ้าตรงเนี้ย มันไม่ใช่ผ้าสะอาดเลยมันคือผ้าเปื้อนฝุ่น และเขารู้เลยว่าเขาถูกหลอกเขาก็เลยโมโหไง เขาก็เลยหนีออกจากคนแบบนั้นมาเข้าหาทางที่ถูกต้องคนเหล่านั้นก็เลยขาดหายจากเสียงสรรเสริญเยินยอรายได้ลูกศิษย์ลูกหา ที่เป็นโลกธรรมแปดที่เขายึดถือ แล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเพราะนี่คือตันตระหนี่ในลาภ มันเป็นเหตุข้อหนึ่งที่เป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งเพราะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีด้วยสองเหตุผลคืออิจฉาและมัจฉริยะหรือตระหนี่ นะครับ แล้วพอสื่อเนี่ย หรือใครก็ตามทำคอนเทนต์อะไรนำเสนอข้อมูลที่ผิดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันน่าจะมีหน่วยงานหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่รับผิดชอบว่าการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์ โดยที่ไม่ต้องมีใครไปร้องเรียนเพราะแบบนี้อย่างเช่นตัวอย่างพระอาจารย์การนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้ทุกคนเข้าหลายๆคนเข้าใจพระอาจารย์ผิด แต่พระอาจารย์ไม่สามารถที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีได้เพราะว่าท่านเป็นพระการทำให้ญาติโยมเดือดร้อนต้องปาราชิกถึงแม้จะเป็นญาติโยมชั่วๆถูกไหมฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยพระที่ดีถ้ามีคนไม่ชอบก็จะถูกโจมตีโจมตีอยู่แบบนั้น ผมถามว่าแล้ว ความเท่าเทียมของกฎหมายคืออะไร ฆราวาสทำร้ายพระได้ โดยใช้กฎหมายแต่พระไม่สามารถโต้ตอบฆราวาสชั่วๆที่ทำร้ายพระได้ นี่คือความเท่าเทียมของกฎของโลกใบนี้ แต่ถ้าพูดถึงถ้าให้มองอีกมุมการที่มีคนมารวมตัวกันเพื่อโจมตีพระอาจารย์อย่างต่อเนื่องแล้วรวมตัวกันเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย มันทำให้ เรารู้เลยนะว่าจริงๆคนที่เป็นกลุ่มแบบเนี้ย พี่ๆคิดเอาเองแล้วกันว่าเป็นกลุ่ม บัณฑิตหรือคนพาล หรือคนชั่วหรือคนดีกลุ่มคนที่เป็นคนกุศลหรือคนกลุ่มอกุศล นะฮะ มันทำให้เรารู้เลยว่าเหมือนที่พระสูตรท่านบอกเลย พระสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้นั่นคือ สัตว์ย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดีย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี ส่วนสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลวย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลว ดังนั้นให้เขามารวมตัวกันเรื่อยๆนั่นคือเขากำลังเปิดเผยตัวเอง ผมไม่ได้บอกนะว่าเขาเปิดเผยว่าเขาเป็นคนดีหรือคนเลวพี่ๆลองไตร่ตรองและคิดเอาเองจากข้อมูลที่ กลุ่มคนเหล่านั้นเปิดเผยกับข้อมูลของทางวัดที่ได้แถลงการขึ้นมา เราจะรู้เลยว่า ข้อมูลใดน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือผมไม่เข้าข้างฝั่งไหน ผมมาศรัทธาพระอาจารย์ นะครับแต่ว่าพี่ๆไปคิดเอาเองผมไม่ได้ไกด์ไลน์เพราะว่าทุกคนมี อินเทอร์เน็ตอยู่ในมืออยู่แล้วที่จะสืบข้อมูลว่าต่างฝ่ายต่างคุยอะไรพูดอะไรแถลงการโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งอย่างไรบ้างและให้การอย่างไรบ้าง สุดท้ายแล้วบัณฑิต ก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายคนพาลก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย นะครับเขามารวมตัวกันทำในสิ่งเดียวกันนั่นน่ะ ก็มันเป็นเครื่องหมายส่วนจะเป็นเครื่องหมายของคนพาลหรือบัณฑิตพี่ๆลองคิดดูตามหลักอกุศลกรรมบทสิบก็ได้ใช่ไหม อย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับเรื่องของ อย่าไปหาความรับผิดชอบจากนักทำคอนเทนต์จากนักข่าวจากสื่อสารมวลชน ที่ให้ข่าวเท็จให้ข่าวบิดเบือน ให้ข่าว แบบไม่รอบด้านไม่พิจารณาข่าว ให้ข่าวเพื่อผลประโยชน์ไม่ใช่เพื่อความดีในสังคม ให้ข่าวแบบไม่มีจริยธรรมในการทำข่าวหรือในการทำคอนเทนต์ เพราะว่าคนเหล่านี้ต้องการแค่ยอดไลค์ผลประโยชน์ในการทำสิ่งเหล่านี้ นะครับ การเรียกร้อง ความรับผิดชอบจากคนพาล เรียกไปให้ตายก็เท่านั้นเพราะว่าคนพาล เขาไม่ได้ต้องการรับผิดชอบใครเขาต้องการแค่ผลประโยชน์ความสะใจของตนเองเป็นหลักนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยจะสี่สิบปีแล้วผมยังไม่เคยเห็น นักทำคอนเทนต์นักข่าว หรือสื่อสารมวลชน ที่ออกมายอมรับผิด ออกมานำเสนอสิ่งที่ถูกต้อง และยอมรับผิดต่อสังคมแล้วก็ชดใช้เยียวยา ให้สาสมตามที่เขาได้ทำลายชีวิตคนอื่นไป จากการให้ข่าวที่เป็นข้อมูลอันบิดเบือนและเป็นเท็จทำให้คนอื่นเสียหาย ผมไม่เคยเห็นเลยที่เป็นความจริงใจจาก สื่อจากนักข่าวนักทำคอนเทนต์ ยกเว้นแต่ว่าเมื่อเวลา ผู้ที่เสียหายแจ้งความดำเนินคดีแล้วนักข่าวนักทำคอนเทนต์เหล่านั้นแพ้คดีถึงออกจะมายอมชดใช้ แต่ไม่มีนักข่าวที่จริงใจเลย ที่ชดใช้โดยที่ไม่ต้องมีการฟ้องร้องดำเนินคดีผมไม่เคยเห็นผมบอกตรงตั้งแต่เกิดมา แค่คำขอโทษยังยากเลยอย่าว่าแต่คำว่าชดใช้กับ สื่อสารมวลชนแบบนี้ หลายๆ ครั้งนะฮะนอกจากคดีในกรณีของพระอาจารย์นะครับที่นักข่าวนำเสนอแต่ข้อมูลของอีกฝั่งแต่เห็นไหมเวลาฝั่งท่านทนายนันทนะเนี่ยมาแถลงการในวัดนาป่าพงช่องข่าวเงียบมาก นะครับแทบไม่พูดถึง แต่ว่าสังคมก็ตีตราไปแล้วว่าพระอาจารย์เป็นคนผิดเพราะคนไทยอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้ว ถ้าฟังว่าใครผิด แล้วจะชอบอ้างว่านักข่าวเขามีข้อมูลดังนั้นเนี่ยถ้าเขานำเสนอว่าคนนี้ผิดถึงแม้ปากจะอ้างว่าถ้าศาลไม่ตัดสินยังเป็นผู้บริสุทธิ์เขาจะคิดไปแล้วว่าพระอาจารย์เป็นคนผิด ทั้งที่ทุกวันนี้พลเอกหน้าไหนก็ไม่มีพระอาจารย์พาหนีได้ ผมมั่นใจว่าพระอาจารย์เป็นคนที่กล้าหาญ มากเพียงพอถ้ามีพลเอกมาพาหนีท่านจะบอกเพื่อนท่านว่าไม่ต้องหรอกเรายอมสู้คดีถ้าเราผิด เราก็จะขอลาสิกขาแล้วไปติดคุก ผมเชื่อในความเป็นชายชาติทหารความกล้าหาญของพระอาจารย์ในฐานะสมณะศากยปุติยะ หลายคน ที่ถูกการนำเสนอข่าวหรือข้อมูลอันเป็นเท็จทำลายชื่อเสียง ผมมั่นใจว่าบางคนเนี่ยถึงกับชีวิตพังเลย จากมีงานก็ตกงาน จากเพื่อนฝูงคบก็ไม่คบทั้งที่เขาเป็นคนถูกต้องแต่ข่าวนำเสนอสิ่งที่ผิด บางคนต้องเป็นโรคซึมเศร้าบางคนต้องไป ฆ่าตัวตุยอย่างเงี้ย นะครับ ถามว่านักข่าวสื่อสารมวลชนไปรับผิดชอบอะไรเขาล่ะ ผมไม่รู้ว่าเขา มีคุณธรรมจริยธรรมหรือเปล่าในการทำลายชื่อเสียงและชีวิตของคน คนหนึ่งโดยการให้ข่าวที่ ผิดข่าวที่บิดเบือนข่าวด้านเดียวข่าวที่ไม่ได้ไตร่ตรองมาก่อน ผมมาพูดถึงเรื่องของทนายความหรือนักกฎหมายนะครับสำหรับผมเนี่ย มันจะแบ่งด้วยกัน ผมแบ่งเป็นส่วนตัวนะแบ่งด้วยกันได้สี่ประเภท หนึ่ง ทนายความที่ดี และเก่ง ทนายความที่ดีแต่ไม่เก่ง ทนายความที่ชั่วแต่เก่ง ทนายความที่ชั่ว และโง่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยมองได้เลยในสองฝั่งเนี้ยว่าเขาจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ไหน นะครับ สำหรับผมอ่ะทุกคนสำหรับทุกคนแหละผมว่าทุกคนชอบทนายความที่ ดีและเก่ง นะครับ ผมว่าทนายความ โดยส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาก่อนที่จะรับว่าความเนี่ย เขา มีวิจารณญาณโดยส่วนตัวอยู่แล้วว่า คนที่เขารับเนี่ยเป็นคนชั่วหรือเป็นคนดี และ เคสที่เขากำลังรับอยู่เนี่ย คนที่เขามาว่าจ้างเนี่ยเป็นคนที่ผิดหรือเป็นคนที่ถูก นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทนายความที่ดีและเก่ง จะต้องไม่ช่วยเหลือคนชั่วและต้องให้คนชั่วได้รับโทษอย่างสาสม แต่ทนายความที่ชั่วและเก่งจะชอบช่วยเหลือคนชั่วเพราะคนชั่วในสังคมโดยส่วนใหญ่ ที่ไปหาทนายความจะมีอยู่สองอย่างหนึ่ง ไม่มีเงินก็มีอำนาจ แต่โดยส่วนใหญ่จะได้เงินเป็นหลัก เพราะว่าคนชั่วชอบทำสิ่งที่ผิดและสิ่งที่ผิดมันมักจะหาเงินได้มหาศาลเวลาจ้างทนายความสามารถ ไปค่าทนายได้เยอะไม่อั้นขอแค่ให้ตัวเองได้รับบทลงโทษมากที่สุดหรือหลุดคดีนั้นๆนะครับ แต่วันนี้พอผมเห็นท่านทนายนันทนะพูดนะฮะ ผมก็รู้ว่าท่านอยากจะแหมพูดหยาบๆอย่างรุนแรงนะฮะแต่ก็มันก็เป็นแถลงการให้วัดอะนะ ท่านก็ผมดูหน้าท่านแล้วท่านก็ข่มอารมณ์อยู่ท่านก็โกรธแทนพระอาจารย์ผมเดานะ ผมเองก็โกรธแต่เราก็ต้องละนันทินะฮะว่า คนชั่วมันมีเยอะช่วงนี้มันเป็นช่วงขาลงของมนุษย์มนุษย์จะศีลธรรมต่ำลงนะครับจำนวนคนเลวก็จะมากขึ้นและปริมาณความเลวที่มีในแต่ละคน ก็จะมากขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็น คนเลวเพิ่มขึ้นแล้วก็เห็นความเลวที่ไม่เคยได้เห็นผุดขึ้นมา มากมายก่ายกองอย่างทุกวันนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้เราเห็น ของทาง สีกาเยอรมันนะฮะก็คือบทสนทนาที่ท่านทนายนันทนะได้เอามาพูดถึงวันนี้ ระหว่างสีกาเยอรมันกับพระอาจารย์ ดูสิว่าพระอาจารย์ท่านเมตตาขนาดไหน ไปยืมตังคนอื่นมาให้ นะครับแต่กลับมาทำร้ายพระอาจารย์ได้ขนาดนี้ คนแบบนี้ผมก็ บางทีมันก็หาคำนิยามหรือหาคำศัพท์ทดแทนคำแบบนี้มาให้คนแบบนี้ไม่ได้เพราะว่า จะไปเอาชื่อสัตว์มาก็ สงสารสัตว์นะครับ ตัวเฮีย มันไม่เคยทำร้ายใครขนาดนั้น นะครับ ก็จะไปเอาตัวเฮียมาเปรียบเทียบกับคนแบบนี้ผมสงสารตัวเฮีย นะครับ มันหาคำ ศัพท์เพื่อที่จะทดแทนคำคนแบบนี้ไม่ได้เลยจริงๆ ฟังแล้วเกือบน้ำตาคลอแต่ผมต้อง กั้นใจเอาไว้นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็ท่านทนายท่านพูดไปอย่างชัดเจนละเอียดพร้อมด้วยเอกสารประกอบนะครับ แล้วก็ผมอยากเห็นท่านบิ๊กเต่านะฮะก็ ไม่รู้จะมา เอ่อ เรียกพระอาจารย์ไปให้ถ้อยคำวันไหนนะครับเพราะว่าพระรูปอื่นๆเวลามี คดีความหรือว่ามีข้อกล่าวหาลงในสังคมออนไลน์เมื่อไหร่ไม่เห็นเกินอาทิตย์นะครับตอนนี้เป็นเดือนแล้วนะครับ ก็ ยังคงต้องรอต่อไปนะผมว่า ก็รอต่อไปเรื่อยๆนะครับก็คงรอไม่มีกำหนดเพราะว่าอย่างที่เห็นน่ะ หลักฐานมัน อ่อนน่ะจะไปแจ้งความดำเนินคดีแทนที่จะไม่รู้จะถูกจับในการให้ข้อมูลเป็นเท็จด้วยหรือเปล่านะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับใครมีอะไร อยากจะเสนอแนะก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ